ตั้งแต่แหม่มปลดล็อกเรื่องราวความเบาได้นะชีวิตแม่งโคตรง่าย ชีวิตแม่งโคตรเบา กูมาแค่ชั่วคราวอะ เนี่ยเข้าใจปะเรามาแม่งแค่ชั่วคราว นะฮะ เหตุอันใดเราจะต้องเกาะกลุ่มแบกไว้วะ จริงหรือจริงกันเพื่อนๆแล้วมันก็ฝึกตนฝึกไปแบบนั้นอะ เรากลายเป็นมีสิ่งแวดล้อมหรือ ประสบการณ์นะคะสิ่งแวดล้อมก็คือ คนที่อยู่ ในชีวิตเรา นะคะเราจึงดึงดูดเชื่อมโยงคนที่แบบเรามานะคะเพราะเราเอง สร้างเหตุแบบนั้นนะคะจิตตั้งต้นของเราคือ อยู่ที่ความเบา นะคะเราปรารถนาดีเรายิ้มง่ายอย่างเงี้ยค่ะนะคะเรายิ้มง่ายเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนน่ะเพื่อนๆนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่านะคะหลายคนอาจจะบอกว่า โลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามแบบที่คุณแหม่มว่าหรอกนะคะก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อแบบนั้นน่ะเราก็จะเจอแบบนั้นแหละ truth หรือสัจธรรมหรือธรรมะหรือคำว่าธรรมชาติ ต่อให้วันนี้นะฮะเราจะกล่าวโทษ ข้างนอกแค่ไหนสุดท้ายกฎธรรมชาติจะทำงานอย่างเที่ยงตรงชัดเจนและยุติธรรม เหตุแบบไหนจะได้แบบนั้นแหละ เราเป็นต้นเหตุของทุกเรื่องจริงๆอย่างเราเชื่อแบบนั้นน่ะ ชีวิตเราก็จะเจอแบบนั้นแหละนะคะเหมือนมีการเหมือนที่เรามีความเชื่อว่าจะดีก็ต้องดีให้ถูกคนอย่างเงี้ยนะคะหรืออะไรอีกนะคะ ดีมา ดีกลับร้ายมาร้ายกลับทุกคนเห็นปะนะคะนี่คือ mindset ที่เรามีนะคะ mindset ที่เรามี เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะเวลาเราบอกว่าดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับดีก็ต้องดีให้ทุกคนเรากำลังจะบอกตัวเองว่า เราคือดีนี่คือสุขไงคำว่าดีให้ทุกคนคือข้างในเราสุขเนาะนะนั่นงั้นแสดงว่า ถ้าคนไม่ดีกับเราเราไม่จำเป็นต้องสุข เรากำลังจะบอกตัวเองแบบนี้เรากำลังสั่งตัวเองแบบนี้ ความหมายค่ะนะคะความหมายอ่ะไอ้ความเบาของเรามันอยู่ที่ใจ นะคะเข้าใจไหมนะคะบางเรื่องราวอะค่ะนะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ให้ความหมายนะแต่ใจเรามีหน้าที่รักษาใจ เนี่ยไม่ต้องไปย้ำจิตไม่ต้องไป สั่งตัวเองไม่ต้องบอกตัวเองไม่ต้องเป่าประกาศไม่ต้องไปโพสต์ไปอะไรอะนะคะยุคสมัยนี้นะคะเป็น ดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับนะคะตรงไปตรงมาชัดเจนคือมันเราเป็นแบบไหนเราได้แบบนั้นแหละ เข้าใจปะมันได้แบบนั้นแหละนะคะแต่ถ้าเรารู้ว่าเรามาเล่นเกมบนเนี้ยแค่ชั่วคราวอะทำไมเราจะต้อง ไม่เป็นอิสระทำไมเราจะต้องไม่มีความสุขทำไมเราจะต้องให้เงื่อนไขข้างนอกหรือบุคคลที่ไม่ดีทั้งหลาย ต้องเป็นต้นเหตุให้เราต้องไม่มีความสุขจริงหรือจริงนะคะเนี่ยค่ะนะคะเส้นทางของความเบานี่คือบุญที่เราเสาะแสวงหา ที่เราทำทุกอย่างที่เรา ทานศีลภาวนาสมาธิ สวดมนต์ก็เพื่อเราไปสู่ความเบากัน แค่นั้นเองนะทุกคนไปสู่ความเบาทีนี้ไอ้ความเบาอ่ะมันอยู่กับตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้เราเบาได้ทั้งหมดเลย แค่เราให้ความหมายแค่เราให้ค่ากับมัน อย่างถูกต้องเราให้ค่าเราให้ความหมายด้านเบา เนาะ